เราเนี่ยคำนวณทุนแล้วตกอย่างน้อยๆต้อง5 บาทนะ
ครับ
อันนี้มันคือ 8-9 เดือนนะ
มันแก่แล้ว
อันนี้คือต้นแก่แล้วคือไม่มี
มันเป็นนโยบาย มาแล้วห้ามใช่ค่ะ
เป็นหลายเดือนแล้วครับ เป็นมัน หลายเดือนแล้วครับ
3-4 เดือน
ตลอดมา มีราคาตกหรือว่าโดนกดราคาจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าหรือเปล่า
ดีอยู่ช่วง2 ปีครับแล้วก็ตกเรื่อยๆมาเลยครับ
สาเหตุพี่คิดว่าเกิดจากอะไรครับ
น่าจะพ่อค้า
พ่อค้ากดครับแล้วพ่อค้าก็มาปลูกเองด้วยครับ
ทำให้ พืชเกษตรมันมากขึ้น
มากขึ้น
แล้วตอนนี้เรา
ช่วยกันราคาสัก4-5 บาทก็ยังดีเนาะ
ครับ แล้วก็เกี่ยวกับการเผาด้วยครับถ้าเราเผาไม่ได้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยครับปลูกก็เชื้อรากินครับ แล้วเราขนไปก็ขนไม่ไหวครับถ้าเราไม่เผาอ่ะ
ค่าแรงก็แพง